สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมสตาร์บัคครับผม
ผมหลังเลนนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีโครงการดีๆที่อยู่ในกลุ่มประเภทผู้สูงวัยกับโครงการแน่
โครงการอะไรอะครับ
เสริมสร้างศักยภาพและภูมิปัญญาผู้สูงวัยจังหวัดสิงห์บุรี
โอ้โหเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ผู้สูงวัยก็ต้องเยอะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเบาเสียงลงมาหน่อยแล้วก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วย
คุณพูดถูกครับคุณสตาร์บัค
ต้องสุภาพครับ อย่าเพิ่งต้องค่อยๆเดินครับ
อ๋อ
โอ้โห โอ้โห ไม่เหมือนอย่างที่คิดเลย
อะไรกันเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว
อะไรกันครับเนี่ย
เข้าไปด้วยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคนครับ
นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ยครับ
หลังจากการออกกำลังกายแล้วตอนนี้เราจะมาผ่อนคลายเพื่อสุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับกายก็ดีจิตก็ดีคนรอบข้างก็มีความสุขครับ
มีคาราโอเกะฮะมีคาราโอเกะด้วย
ปกติเขามีแต่เด็กเกะแต่วันนี้เราเจอผู้ใหญ่เกะ
โอ้โห
오빤 강남스타일.
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้ครับมันมีที่มายังไงครับ
ครับจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งซึ่งมีผู้สูงวัยเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยถึง สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เราจึงเริ่มมีโครงการเสริมสร้างศักยภาพและภูมิปัญญาผู้สูงวัยของจังหวัดสิงห์บุรีขึ้นโครงการนี้เป็นศูนย์กลางที่เพิ่มศักยภาพของผู้สูงวัยได้เกิดการเรียนรู้ได้เกิดความเข้าใจ
แล้วคราวนี้กิจกรรมที่มาทำกันนะครับผมในโครงการนี้ครับส่วนใหญ่มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมที่เราทำนั้นเราแบ่งออกเป็นด้านสังคมนะครับก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันการดูแลซึ่งกันและกันและก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยก็มีการมาออกกำลังกายแล้วก็มีอาชีพมีสันทนาการทำยังไงจึงได้หัวเราะให้มีความสุขตามอัตภาพครับผม
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนจากสำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
คณะกรรมการก็จะดูความเป็นไปได้ความยั่งยืนของโครงการและโครงการเนี่ยเกิดประโยชน์กับคนในจังหวัดสิงห์บุรีมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ถ้าทำแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้จริงหรือไม่
คุณจะบอกนะครับว่าคุณมีโครงการที่จะนำเสนออะไรต่างๆมากมาย
มีผมกำลังเขียนอยู่
โครงการอะไรครับของคุณเนี่ย
ผมจะเสนอให้ได้โครงการมนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย ไปทำประชามติมาก่อนนะ
เอาทำอย่างเด็กวัยรุ่นอายุสิบห้าหูตาจมูกจะให้ถูกกับจมูกตาหู
ให้ฉันดู
จมูก
ตาหูตาหู
และปากจมูกตาหูตาหูและ
เฮ้ย
สมองเราไปไวทันไหม
ครับ
ปรบมือให้กับเพื่อน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
การส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเขาสามารถดูแลตัวเองได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตายก็สมศักดิ์ศรี ผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องออกมาร่วมกิจกรรมที่สามารถกิจกรรมได้ก็ออกมาร่วมกิจกรรม
We've got the power ช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่พื้นที่เล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เรียนรู้และเข้าใจโครงการต่างๆทั่วเมืองไทย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่พร้อมจะเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับสังคม อยากให้ทุกๆองค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ส่งโครงการดีๆที่ตั้งใจทำให้กับสังคม ทั้งด้านการสวัสดิการสังคม การคุ้มครองเด็ก และการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ มาที่กองบริหารกองทุน สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พมจ.ทุกจังหวัด
โห มันมาก มันมาก
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ทั้งโลกชี้กลางนางก้อยอะไรต่างๆ โอ้โห
ลายไปหมดเลย
เห็นไหมน้องเห็นไหมแต่ละคน
ใช่ครับกระฉับกระเฉง
ไม้ลอง
ดูยังมีเรี่ยวมีแรงหมด
เยี่ยม
อายุสิบห้า
อายุสิบห้า
เพราะว่าทุกคนอายุสิบห้า ถ้าอยู่บ้านเฉยๆก็ไปหมด หมด หมดสภาพไป We got the power เติมสังคมให้เต็มพลัง